สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในการทำนายทายทักและคำพยากรณ์นะคะ by Open Camera ในช่องนี้นะคะ วิทยาศาสตร์เชิงใสค่ะ และสำหรับในกลุ่มราศีธาตุแรกนะคะ ก็คือราศีธาตุไฟค่ะ เราจะมาทำนายกันแบบจุกๆทั้งเดือนนะคะ นี่เลย ผู้ที่เกิดในราศีเมษตั้งแต่วันที่ 20 มีนา ถึง 19 เมษามาดูกันนะคะว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เต็มตัวรับชมและรับฟังถ้าชอบพาเมล่านะคะ กดติดตามได้ทันทีขอบคุณมากๆเลยค่ะด่วนจีได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ เรามาดูกันที่สถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้สำหรับชาวราศีเมษนะคะ เจออะไรมาบ้าง บอกหน่อยนะ ช่วงที่ผ่านมาสำหรับชาวราศีเมษนะคะ จากเป็นจากตายจากลาจบจากเริ่มใหม่ และนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เป็นเรื่องที่เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นับจากนี้ภายใน1 เดือนของชาวราศีเมษค่ะ ในเรื่องของงานนะคะ ใครบางคนอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลือกไม่ได้ ว่าจะเอาไงดี หรือเร็วๆนี้นะคะ ใครบางคนกำลังเตรียมตัวที่จะไปทำงานไกลเลย ไม่ต่างจังหวัดก็ต่างประเทศโยกย้ายที่อยู่เปลี่ยนแปลงกันไปบัดเดี๋ยวนี้เลยค่ะ การเงินในช่วงนี้นะคะ ต้องบอกว่าคุณชาวราศีเมษคุณพยายามควบคุมรายจ่ายไม่ให้มันรั่วไหลอยู่ แต่มันก็ยังมีจุดที่มันจะต้องออกไปออกไปออกไป ดังนั้นไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร เราเปลี่ยนแปลงระบบพฤติกรรมในการกินการใช้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็รอดค่ะ ถัดมาในเรื่องของความรักนะคะ เขาบอกว่าความรักเนี่ยนะคะ อยากให้คุณถ้อยทีถ้อยอาศัย ความรักไม่ใช่เรื่องของใครคนหนึ่ง ไม่ใช่ภาระหน้าที่ของใครคนหนึ่งที่ต้องดูแล แต่เราจะต้องดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ชาวธาตุไฟจ๋าปรับลงมานิดหนึ่งอีโก้ทิฐิลดลงมาหน่อยนะคะ ลดอัตราลงนิดหนึ่งชีวิตดีดีขึ้นเลยค่ะ ชาวราศีเมษจ๋าในเรื่องของสุขภาพนะคะ ให้ระวังอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในการพลัดตกจากที่สูงนะคะ ให้ระวังให้ดีค่ะ หรือแม้กระทั่งคุณจะเดินทางไปไหนนะคะ ให้เช็คลม เช็คล้อเช็คทุกอย่างให้ดีออกจากบ้านก็ต้องเช็คฟืนเช็คไฟให้ดี เพราะอาจจะมีเหตุไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ ถามว่าร้ายแรงไหมอันนี้มาปิดจบให้เรานะคะ ได้เห็นบทสรุปว่า ถึงแม้บางท่านนะคะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุ จะต้องมีการผ่าตัดหรืออะไรก็แล้วแต่หรือสุขภาพที่ย่ำแย่หรือตอนนี้อยู่ในโรงพยาบาลนะคะ ต้องบอกว่าทุกอย่างถึงมือหมอแล้ว สุขภาพจะดีขึ้นนะคะ หวาดระแวงมาก เครียดมาก ก็ลองเช็คดู อันนี้เป็นดวงรายเดือนนะคะ หรือว่าการตรวจพยากรณ์ให้สำหรับราศีเมษรายเดือนนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรง หากอยากทราบเป็นการส่วนตัวก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณที่